สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอยู่ฝายเก่าแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งหม่องเก่านี่แหละ เผื่อปลามันหลงเหลือ ก็สิมีอยู่แหละพี่น้อง ในพุ่ม เห็นแล้วล่ะอยู่ในพุ่ม แดดก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวบดพี่น้องเอ้ย พุ่นครับ เคียนเปิดเบิดทั้งสามสี่บานเลยพุ่น น้ำก็เลยสินิ่งกันแล้ว บ่ไหลแฮงปานใด แดดสิออกบ่ล่ะมื้อนี้ แต่ว่าเนี่ยสวยๆก็อาจสิมีแดด เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เพื่อได้สัตว์จักตัว ติดตามมาครับ ปลาก็อยากค้างนะพี่น้องเอ้ย จนสวยแล้วครับ ตะเว็นขึ้นเลย บ่ได้พ้อจักตัวอยู่ อยู่ในพุ่มไม้พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่ อยู่ในพุ่มไม้พอลางๆ แต่ว่ายิงบ่ได้ เริ่มสิแฉะสิหยังไปแล้ว บ่อยากออกพุ่มแล้ว แดดออกแล้ว ค่อน้อยพี่น้อง โอ้ ดูเลย อย่าว่า ปลาค่อเลย จะหลุดนะ โอ้ เกือบสิบ่ทันเนาะ ค่อน้อย ปลาค่อน้อย โอ้ย ห้าวเหล็กนี่ โอ้ย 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 ก็บ่น้อยปานใดเด้อ แม่มึง โอ้งามเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เกือบโลละ คันบ่ว่าโล <laughs> โอ้ยขามเฮาเลยเนาะ ฮะ เต็มเลขมาแล้วพี่น้อง ดีดีจ้ะ ได้ละถุงปุ๋ยข่อย ถุงปุ๋ยพี่น้องเอ้ย รู้มาก ดีนะ เดี๋ยวเห็นท่าน ฮะ เดี๋ยว ฮะ หนึ่งเต็มพี่น้อง เข้าไม้ต่อครับ มาพี่น้อง มาเบิ่งตัวครับ สิมีตัวอยู่บ่ เนี่ย ประสูตรเลย เกียบพระท่านละพี่น้องเอ้ยมัน ขึ้นยุบพี่เห็นรอยยุบพี่เนาะ สอดพี่รูพี่เปิดท่านพอดีกล่องตัวนี้ ทางเตรียมเปิดบ่ท่านก็มีเลย <laughs> ยิงก่อนเลยก็มีเลย ปลาก็อยู่ในพุ่มไม้พี่น้องเห็นอยู่ เห็นอยู่แต่ว่า ยิ่งบูบ่ได้ ต้องรอจังหวะเขาออกมาสิบอกมาเจนะพ่อ จะเป็นป่าอย่างพี่น้อง เดี๋ยวรุนเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ใหญ่มาหน่อยนึงนะพี่น้อง แดดไล่ ใหญ่บ่ยากรถสลิงใหญ่เข้าเดียว มาหันอยู่หันครับ ตอนนี้แดดออกบาดฮ้อน ก็เลยหยับมาวางนี้ ก็เห็นคือเก่านะครับหมองเก่านะ ซาเล้งนั่งร้าน ใหญ่ไปใส่ก็ได้ครับ เอาครับพี่น้อง ช่วงหลังๆ มาเนี่ย โอ้ย มันแต่แต้มเดียว สิมีปลามันลอยหลอแล้วพี่น้อง น้ำมันไหลค่อย แดดมาแห้งๆ นี่สิบ่มีปลาเลย สิได้แต้มเดียวเท่านี้แหละเดี๋ยวผมไปพาลงดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิไปชั่งให้เบิ่งอยู่บ้านดอกปลาตัวนี้ พอโลบ่ ไป พ้อกันอยู่บ้านเลยครับ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปชั่งเบิ่งกันครับ ว่ามันสิได้พอโลบ่ โอ้ เสียงนกขวัญ นี่ตาชั่งพี่น้อง ห้อยไว้แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง ถุงปุ๋ยก็สิบ่พอขีดดอกติ <laughs> โอ้ มืดแน่จังหน่อย โอ้ โล 2 ขีดพี่น้อง โอ้ย ว่าสิบ่ฮอดโล ฮอดโลอยู่ โล 2 ขีดครับ โอ้ย มือเดียวนะ เอา เทใส่กะละมังนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำแช่ไว้แล้ว ว่ามันโตสิบ่ฮอดโลพี่น้องเอ้ย บัดเอาขึ้นมาบัดโตใหญ่เติบ ฟื้นบ่ โตงามอยู่ครับ สิฟื้นหรือบ่ฟื้น <laughs> เอา พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย แต้มเดียวก็โอเคแล้วครับ ฟื้นเด้ออีหล่า ไปครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ